อ้าวคุณสมหมาย
คุณสมัยสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่สมหมายบอกว่าชำระหนี้ธกสครบแล้วแต่ไม่ได้โฉนดคืนนี่คือคำถามใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
ชำระหนี้ธกสหมดแล้วแสดงว่าคุณติดค้ำประกันในเพื่อนในวงกู้อีกแล้วใช่ไหม
เอ่อมันผมมันจ่ายหมดแล้วครับ จ่ายตั้งแต่
แล้วคุณ คุณติดค้ำคนอื่นอยู่ใช่ไหม
ผมผมผมไปเสียหมดแล้วที่ค้ำคนอื่นนั้น
อืม
แต่คนอื่นยังไม่จ่ายใช่ไหมยังไม่หมดใช่ไหม
ของคนอื่นนะยังไม่หมดแต่ของผมเองหมดแล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่ไงพอพี่ถามอย่างนี้ปั๊บไปผมยังไม่ทำไมผมผมจ่ายของผมหมดแล้วทำไมผมยังไม่ได้โฉนดออกมาทั้ง
ไอ้
ค่ะ
ครับผมครับ
ที่ผมจ่ายหมดแล้วผมก็เลยคิดเลยครับว่าพี่ยังมีภาระค้ำประกันคนอื่นซึ่งเขายังจ่ายไม่หมดใช่หรือไม่ใช่
เขาผมไปถามเขาแล้วเขาบอกว่า อ่าไอ้ผู้ผู้กู้ยังเป็นหนี้ไม่มีความสามารถถอนเอกสารสิทธิ์กลับได้
อืม
หนี้อีกตัวนึงมันจะหนี้จะหนี้ตัวนี้
มีหนี้อีกตัวอีกสัญญาหนึ่งเหรอคะ
เอออีกสัญญาหนึ่งมันสัญญาเดียวกันแต่ว่า
อืมมีหลายสัญญา
คนคนกู้เขาค้างชำระอยู่
คุณเป็นคนค้ำเขาหรือเปล่าครับ
ครับครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ
ธกสก็ตอบถูกแล้วเนาะอืม
เอ อ เขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่าคุณยังถอนไม่ได้เพราะคุณยังติดค้ำประกันคนอื่นอยู่ใช่ไหมเขาตอบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม
ค่ะ
ผม
เอาผมผมรับการบ้านคุณพี่สมหมายไว้ก่อนนะรับการบ้านไว้เพราะว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกถามเรื่องนี้แต่ผมจะ
ครับ
อืม
ได้ นำเรียนต่อท่าน ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารธกสนะครับเพราะว่าส่วนตัวเขาเนี่ยเขาค้ำประกัน
ไพศาล <laughs> ค่ะ
ในขณะเดียวกันคุณสมหมายก็เป็นหนี้ที่เป็นในกลุ่มสมาชิกลูกค้าธกสกลุ่มของพี่มีกี่คนนะห้าคน
นี่ค่ะ
ไม่วันนี้ผมค้ำน้องค้ำน้องชาย
อ๋อค้ำน้องชาย
เอาที่เอา เอาที่ดินไปค้ำมานะ
อ
แล้วใช้ที่ดินที่คุณเอาไปจำนองนี้ด้วยไหมค้ำเขาอ่ะค้ำน้อง
ืม
ครับครับจำจำนองผมไปไถ่ถอนมันแล้ว
ชาย ของคุณหมดแต่น้องชายไม่หมดเพราะมันก็ต้องติดอยู่แล้วเพราะคุณค้ำน้อง
เออ
อ่า
ชายเพราะงั้นก็ยังออกมาไม่ได้ครับก็ไม่ให้ออกครับ
ครับครับครับ
ยกเว้นยกเว้นนะถ้าจะเอาของเราออกมาก็ต่อเมื่อน้องชายต้องไปหาผู้ค้ำประกันหนี้ของน้องชายใหม่
อืม
อ๋อครับ
แทนคุณคุณก็ถอนได้แต่ถ้าน้องชายใช้คุณค้ำอยู่คุณก็ถอนโฉนดออกมาไม่ได้ถูกต้องแล้วครับพี่สมหมายครับ
ครับ
นะคะ
ครับถึงถึงจ่ายหมดแล้วก็ออกไม่ได้นะ
ใช่ครับเพราะพี่ภาระค้ำประกันน้องชายพี่ยังมีอยู่ครับพี่ครับ
ค่ะ จริงๆเงื่อนไขเขาเขียนชัดเจนนะ
อ๋อครับครับ
ใช่ครับพี่ครับผม
คะค่ะสวัสดี